Recording in progress.
ครับวันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้ก่อนนะ บาลีไวยากรณ์เล่มเล็ก อ่าครั้งที่แล้วเรียนเรื่องอ่าตับปัจจัยไปอันนี้ตัวนาทิคือตวา ตัวนาทิ ที่แปลว่าแล้ว ที่แปลว่าแล้วนะ ตัวที่ปัจจัย ออกเสียงว่าแล้ว ตัวนาทิเนี่ยมีความหมาย หลายอย่างด้วยกันไม่ได้ว่าแล้วอย่างเดียว เขาทำหน้าที่ได้ได้ได้ทั้งหมดได้หลายหน้าที่ ผมพาไปดูหน้าที่เขาก่อนนิดนึง เวลาเราเราดูแล้วเราจะ สงสัยว่าเออมันมาได้ไงจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าแล้วอย่างเดียว อ่ะเนี่ยครับตัวนาทิปัจจัยนะครับสามารถแปลได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดอ่า เจ็ดอัดด้วยกัน หลักการแปลหนึ่ง แปลว่าแล้วแปลว่าแล้วแปลลำดับกิริยา เช่นเราแปลหนังสือที่เราใช้บ่อยๆก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ ที่แปลเป็นลำดับกิริยาอย่างเช่นเราแปลหนังสือมาแล้วก็มาต่อเนื่องต่อมาตัวนาทิปัจจัยแปลไม่ออกสำเนียงตาม ลำดับกิริยาเรียกว่าสมานกาลกิริยา อันนี้ เรียกว่าสมานกาลกิริยาหมายถึงว่าที่ไม่ออกคำว่าแล้ว เช่น สืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมคุณบทนี้ไหมสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม ตัวเนี้ยไม่ออกแล้ว ก็คือ สมานกาลกิริยาเรียกว่าแปลกิริยาที่ออกอาการพร้อมกันเลยเช่น คำว่า ยืน ดื่ม ยืนดื่มแล้ว ยืนดื่มแล้ว คือหมายถึงกิริยามัน แสดงว่าเขายืนด้วยเขาดื่มด้วยเขาเนี่ยคำว่าดื่มเนี่ยมันออกตวา ออกตวาแต่เราไม่แปลตวาแปลว่ายืนดื่ม ยืนดื่มแล้วอันเนี้ย ไม่ไม่ออกตวาเข้ามา ต่อมาครับ ตัวนาทิปัจจัยแปลหลังกิริยาเรียกว่าอปาอปรการกิริยาอันนี้ก็มีอยู่ ตัวนัตถิปัจจัยแปลว่าเพราะแปลหลังกิริยาคุมภาคเรียกว่าเหตุกาลกิริยาก็คือแปลหลังกิริยาคุมภาค มีกิริยาคุมภาคแล้วกระโดดมาตวา ตัวนัตถิปัจจัยแปลไม่ออกสำเนียงปัจจัยหลังกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะเช่น เช่นคำว่าอะไรนะ ให้เขาอ่านหนังสือ กะทำให้เป็นบัณฑิต ให้เขาอ่านหนังสือ แล้ว กระทำให้เป็นบัณฑิตก็คือกระทำทีหลัง นึกถึงนึกถึงคำพวกนี้ออกใช่ไหมที่มีกาลธาตุกาละกระทำกระทำพวกนั้นนะลักษณะนี้ ตัวนั้นที่ปัจจัยแปลว่าขัดแล้วนี่แปลหลังกิริยาคุมภาค ตัวนาทิปัจจัยแปล ไม่ออกสำเนียงปัจจัยหลังนามเรียกว่าวิเศษณะอันนี้ในกรณีที่เอาตวาตัวเนี้ยไปขยายคำนาม คำนามที่เป็นกริยาในตัว คำนามที่เป็นกริยาในตัวเองอย่างเนี้ยก็เลยออกเป็นวิเศษณะแต่ไม่ออกว่าแล้ว นี่คือ หลักการของตัวนาทีนะ โดยหลักที่เราจะเจอบ่อยๆจะมีอยู่อ่า เราต้องจำไว้เลยอ่ะตัวที่หนึ่งคือแล้วอันเนี้ย อันนี้เราเจอบ่อย เจอว่าแล้ว อันนี้อยู่ที่หน้าที่สามร้อยหก สามร้อยหก คือคือมีโอกาสอธิบายผมจะอยากจะอธิบายให้เข้าใจเพราะว่าเราแปลหนังสือมาหลายครั้งแล้ว แล้วเราอาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไม เราแปลตะวามันแปลไม่เหมือนกันสักทีหนึ่ง เนี่ยที่มาที่ไปมาอย่างนี้ที่มาที่ไปมาอย่างนี้ให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อน ต่อมาตัวนี้ที่ปัจจัยแปลไม่ออกแล้วก็อันนี้ปุพพกาลกิริยาแล้วก็แปลแบบไม่ออกสำเนียงก็มีนะครับ สมากาลกาลกิริยา แล้วก็แปลว่าเพราะ ออกสำเนียงว่าเพราะ ตัวที่ว่าไม่ออกออกเสียงเนี่ยมันก็จะมีคู่กันหลายอันแต่ในหลักแปลของเราก็คือว่าเราเราเจอกันอยู่แล้ว ดังนั้นก็คือว่าไม่ ก็คือเราไม่ต้องไปจำชื่อนี้ชื่อพวกนี้เป็นชื่อของนักเรียนประโยคสามเขาไม่ต้องไปจำชื่อ หน้าที่ของประโยคหนึ่งสองให้รู้ไว้เฉยๆว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาไปยังไงได้บ้าง เราไม่ต้องไปจำชื่อเขา อย่างเนี้ยเราเราก็ไปจำว่ามันเป็นกิริอ่าเป็นแปลแบบไม่ออกแล้วก็ได้ แปลหลังกิริยาคุมภาคก็ได้อย่างเนี้ย แล้วก็ถ้ามีตัวซ้ำ ตัวซ้ำเนี่ย อ่า ไหนเนี่ยอ่ะถ้ามีตัวนี้จะแปลว่าคันแล้ว พอเนี่ยคันแล้ว คันแล้วก็ได้ กรณีที่ที่มันเอ่ยถึงแล้วเช่นเข้าไปเฝ้าแล้วแล้วก็ขึ้นประโยคใหม่ อ่านว่าบุรุษคันเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดาอย่างเนี้ย อันนี้ก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้คือหลักการใช้ตวา ตวาปัจจัยตวาปัจจัย แต่เขาเรียกว่าตูนาทิเพราะว่าตัวตวาปัจจัยมันมีคู่ของมันอยู่คู่ของเขามีอยู่สามตัวด้วยกัน กลับไป กลับไปเนื้อหา หน้าที่เท่าไหร่นะน่ารัก
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
อ๋อใช่ใช่ นี่นะครับ เราเรียกทำไมทำไมเรียกว่าตูนาทิ ตูนาทิแปลว่าอะไร ท่านอานนท์แปลได้ไหม ตูนาทิแปลว่าอะไร
มา ไอมาอาทินี่มัน มาจากตัวนี้ด้วยก่อน
เป็นต้น
เป็นต้น
มีตูนะเป็นต้น อ่ะแล้วตัวที่สองล่ะ
หนึ่งสองเตา
ไอ้คำว่าเป็นต้นนี่ก็คือ ลำดับที่หนึ่งครับ นี่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่หลักการที่เขาเขียนไว้ เขาบอกว่าตูนาทิก็คือมีตูนะเป็นต้นพอเป็นต้นก็แปลว่ามันมีหลายตัวตูนะต้องเป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองก็คือตวาแต่เขาไม่พูดถึงตวานะไม่พูดถึง กันแล้วเหมือนกันเลยใช้เหมือนกันหมดเลยใช้ใช้ไม่ต่างกันเลย จะต่างกันตรงที่ว่าตูนะกับตวานะนิยมใช้ใน คาถา นิยมใช้ในการแต่งคาถา ส่วนตวาเนี่ยส่วนใหญ่ในเรื่องธรรมดาเวลาเราไปแต่งคาถาส่วนใหญ่จะเห็นตูนะกับตวานะ การธาตุแปลงเป็นกาตูนะนะอันนี้ของพิเศษของเขา กัตตวากัตตวานะ คันตุนะคันตวาคันตวานะหันตุนะหันตวาหันตวานะ อันนี้ตัวนี้ไม่พิเศษต่อไปที่จะ ปวดหัวหน่อยคือว่า เมื่อมีอุปสรรคอยู่หน้า แปลงปัจจัยทั้งสามปัจจัยทั้งสามคือ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดปัจจัยทั้งสามคืออะไรท่านอานนท์
ตูนะตวาตวานะ
แปลงเป็นยะ อันนี้ผมผมย้ำนะผมย้ำ ผมต้องการจะย้ำเพราะบางทีเวลาท่องไปนึกไม่ออกหรอกปัจจัยทั้งสามคืออะไร ถ้า ใช่ตัวนะตวาตวานะ อ่าแปลงเป็นยะ เนื่องจากอะไร ทำไมแปลงเป็นยะได้ มันอยู่บนกระดานแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนเลยเนี่ย
อยู่หน้า แปลง
มีอุปสรรคอยู่หน้า
มันอยู่ไปทางคุณนะ
ทำไมถามว่าทำไมทำไมต้องแปลงตุนะตวาตนาวนะเพราะ
จาก
มีอุปสรรคอยู่หน้า นี่คือหัวใจครับเขาเขียนแค่นี้แหละ อุปสรรคอยู่หน้าก็คือมีอุปสรรคอยู่หน้านั่นแหละเขาจึงแปลงตวาเป็นยะ ไม่แปลงได้ไหมเหรอ ได้ ได้แต่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเราเป็นผู้แปลงไงเราไม่ได้เป็นผู้แต่ง
ถ้าเหมือนไม่แปลงจากอาทายะต้องเป็นอะไร
แต่ว่า ถ้ามีผลคิดผมว่าน่าจะไม่ได้เพราะมันคือกฎของเขา
ใช่ไม่เอาไม่ไม่ไม่ตายตัว <laughs> ไม่ตายตัว อย่าไปฟังตรงว่าต้องตายตัว ทาธาตุทาธาตุเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนทาเป็น อา
อา
ทะ ทะ หาทิตวา ไม่เคยเจอครับไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ก็เลยแปลงเป็นยะแทน
ไม่เคยเห็น
พอแปลงเป็นยะก็เป็นอาทายะ
ใช่ ไม่ค่อยเห็นครับแต่บางคำอาจจะ อาจจะเห็นบ้างมั้ง อุปัฏฐิตวา ผมก็ไม่เคยเห็น อ่ะอุ อุ ปัฏ ติตวาเอออันนี้อาจจะคุ้นคุ้นตาบ้าง สรุป บทพิสูจน์ก็คือลองแปลดูครับ ลองแปลหนังสือดูแต่ส่วนใหญ่ก็ แปลงหมดนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไม่แปลง
เพราะหลักมันต้องให้แปลง
ใช่ครับแต่หลักหลักหลักบาลีเนี่ยมัน
แปลง
กฎที่ให้แปลงอะไรพวกเนี้ยบางทีมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กฎพวกนี้เวลาใช้ใช้ได้แค่เก้าสิบเก้า เก้าสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีตัวยกเว้นอยู่ ดังนั้นเราจะไม่ค่อยฟังทน นะครับ คราวนี้อาทายะถือเอาแล้ว อา บวกทาใช่ไหมต้องบวกตวา แปลงตวาเป็นยักษ์ก็เลยเติมยักษ์เข้าไปเลยตัวเดียว เติมยักษ์เข้าไปโดดๆเลย ปหายะละแล้ว ก็เติมยะเข้าไป สี่ธาตุในความอาศัยนะครับเปลี่ยนสีเป็นสานะครับแล้วก็เติมยะเข้าไป ธาตุมีมาที่สุดแปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นมะมะ กลายเป็นอาคัมมะ อาคัมมะ แต่ผมเจอคำนี้นะ
อาคันตวา เป็นความไป
แปลงไหมแปลงไหมคำนี้
ไม่ได้แปลง
ไม่ได้แปลงนะ ไม่ได้แปลงก็ใช้ตะวาเหมือนเดิมเติม r เข้ามา
อาคัมมะไม่ไม่ไม่ได้ ค่อยเจอเลยใช่ไหมอา
เจอเจอเจอเอ่อ
เจอ
ส่วนใหญ่อยู่ในคาถาอยู่ในบทต้นคาถา เวลาเดินประโยคเขาไม่ค่อยเดิน อาคัมมะกับอาคันตวาเท่ากับค่าเท่ากันนะ มีค่าเท่ากัน
อาที่ไม่แปลงมันก็มี
มีมีอยู่ครับไม่ใช่ไม่มี นิคัมมิตวาออกไปแล้ว นี่ก็เอามะบวกยะเป็นมะมะ ไอ้กฎข้อนี้ครับ กฎข้อนี้บางทีเขาไปใช้ในอาขยาด้วยนะไม่ไม่ไม่ตายตัวนะ ไม่ได้ว่าใช้ได้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ เอาไปใช้ในอาขยาตได้เอาไปใช้กับเรื่องนายะปัจจัยได้เนนายะ เอาไปใช้ในเรื่องนี้ครับเน นายะ นาเป นา ปะยะ คือถามว่าไปไปไอไอตัวเนี้ยไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าถ้าใช้หลักการเรื่องยะตัวเนี้ย จะไปใช้คู่กับนัยยะ คือนะมี คุณในการพฤต้นธาตุ คราวนี้ไอตัวท้ายอ่ะ ตัวท้ายของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าลงด้วยมะอย่างเงี้ย ลงด้วยมะอยู่นะแล้วมันเป็นประกอบกับยะเนี่ยเขาก็แปลงเป็นมะมะได้เหมือนกัน เขาก็แปลงเป็นมะมะได้ ดังนั้นไอหลักการแปลงยะกับที่สุดถ้าเป็นมะมะเนี่ยสามารถใช้กับเรื่องอื่นได้ด้วย ไม่ได้ฟันธงว่าจะเอาต้องเอาแค่เรื่องกิริยากิจนะไอหลักการแปลงเนี่ยไปไปเข้ากับเรื่องอื่นก็ได้ไม่ตายตัว เรื่องอื่นก็มีเรื่องอักขยาตอย่างเนี้ยกิริยากิจที่เกี่ยวนามกิจที่เราจะเรียนต่อไปนามกิจ นามกิจ แล้วก็ตัดทิศตัดทิศก็ใช้ ตัดทิศการสร้างคำใหม่มันจะมีปัจจัยที่เป็นประกอบด้วยยอยักษ์ครับ แล้วพอเป็นประกอบเกิดคำใหม่ปุ๊บก็ใช้หลักการนี้ไปแปลงเหมือนกัน ใช้หลักการนี้ไปทั่วเหมือนกัน อันนี้อ่ะลบลบลบจะได้ไม่สับสนกัน อธิบายแล้วอ่ะ ตกลงจำได้แล้วนะ อภิละมะระอภิ ละมะธาตุในความยินดี ยินดียิ่งแล้ว ก็เปลี่ยนมะกับ ยะ เป็นมะมะ ถ้าที่มีธาตุเป็นที่สุดแปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นชาชะ อุปัชชะนะครับปัทธาตุในปัทธาตุในความ ในความเกิดในความถึงนะ อุปัชชะแปลว่าเกิดแล้ว เกิดแล้วในตัวนี้เป็นตัวปัจจัยนะ ต้องมีกิริยาตัวอื่นมาต่อท้ายด้วย แต่ถ้าว่า เอ่อเขาเขียนเป็นแบบนี้ อันนี้แปลว่า เกิดแล้วเหมือนกัน แต่ว่า ตัวนี้เป็นกิริยาคุมภาคได้เลย อันนี้มาจากอะไรครับ ทะบวกกับตะ เป็นนานะ
ผมสงสัยอยู่พอดีเลยครับว่า
ทะบวกตะเป็นนานะแต่อันนี้ยะบวกเอ่อ ทะบวกยะเป็นชะชะ ทะบวกยะเป็นชะชะ ปมัชชะก็อันนี้เหมือนกันครับ ทะบวก ยะเป็นชะชะ อัจฉิชะ เพียงเอาแล้วเพียงเอาแล้ว นี่ไงชีทาธาตุ ชีธาตุแปลว่าชิงเอา แปลว่า ตัด ได้แปลว่าตัดก็ได้ ต่อไปครับท่านมีทะพระเป็นที่สุดแปลงยะกับที่สุดทะเป็นทะทาพะพะ วิทาแทงแล้ว วิทาธาตุนะครับ ในความแทง รัฐา บวกพระเป็นรัฐาได้แล้วอารัพพะปาลบแล้ว ลภธาตุในความเริ่ม ธาตุที่มีทะแล้วก็พระนะครับ มีตัวไหนที่มีตัวนี้บ้าง ที่เราใช้บ่อยก็พุทธะ แปลว่า ตรัสรู้ ถ้าบวกยาก็จะกลายเป็นอะไรครับ พุทธา อันนี้ไม่ค่อยเจอครับไม่เห็นมี เขียนที่ที่เราเราพอเห็น
แบบเหมือนพุทธานี่แปลว่าอะไร
ก็ต้องไปดูบริบทมันถ้าเกิดว่าประธานเป็นเอกพจน์ก็คือปุริโสอย่างเงี้ย ถ้าประธานเป็นปุริโสแล้วพุทธาปุ๊บ ก็ให้รู้ครับว่ามาจากตวาปัจจัย แต่ถ้า ปุริสาล่ะ พุทธา อันนี้อาจจะแปลว่า อันว่าบุรุษทั้งหลายตรัสรู้แล้วแล้วก็จบประโยคเลยเป็นกิริยากุมภาค เพราะว่าเท่ากับตัวนี้มันประกอบกับตัวนี้ไง
รูปตัวประกอบด้วย
ต้องดูองค์ประกอบด้วย อืม เพราะตัวนาทีเนี่ยประกอบเสร็จแล้วมันไม่สนไอ้นี่นะ มันไม่สน มันไม่สนลิง มันไม่สนลิง แล้วมันก็ไม่สนวิวิพัฒนามด้วย พวกนี้ไม่อิงกับวิพัฒนาม เข้าไปแปะได้เลยไง ไม่อิงกับวิพัฒนาม แต่ว่าถ้าเป็นตปัจจัย เช่นอุปโนอย่างเนี้ยอันนี้อิงด้วยวิพัฒนามเนี่ยอิงด้วยวิพัฒนาม ต้องมีวิพัฒนามไปประกอบ
ว่า
ต้องมีวิพัฒนามเกิดขึ้นแล้วไงก็คือหมายถึงว่ามันต้องไปคู่กับฝ่ายปรุงลิงครับ นามที่เป็นปรุงลิง นามที่เป็นปรุงลิงเป็นประธาน แต่ว่า ตัวนาทิปัจจัยตวปัจจัยพวกนี้ไม่ไม่อิงไม่อิงเลย ไม่อิงเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นเลย ดังนั้นของเขาก็แค่ผสมแล้วก็ไปวาง แต่ของเขาที่เรื่องที่สำคัญก็คือเขาก็จะต้องมีกิริยา วางหลังเขาเสมอ กิริยาวางหลังเขาเสมอ ตัวนาทีมีผลนะต้องมีกิริยาวางหลังเขาแต่กิริยาที่วางหลังเนี่ย จะไปเป็นกิริยาประเภทไหนก็ได้ กิริยาที่เป็นนามก็ได้กิริยาที่เป็นกิริยากุมภาคก็ได้กิริยาที่เป็น เอ่อ กิริยากิจก็คือ กิริยากิจก็คือตัพพะ อนิยะ ตาปัจจัยอย่างเงี้ยได้หมดเลย มีอยู่ด้านหลัง ให้มีพวกเนี้ยอยู่ด้านหลังเขา หรือจะเป็นตวาด้วยกันอยู่ด้านหลังก็ได้แต่สุดท้ายแล้วตวาสุดท้ายก็ต้องมีกลุ่มพวกนี้วางไว้ เสมอ เสมอนะย้ำว่าเสมอ กรณีที่ไม่มีเนี่ยมันจะเป็นประโยคประธานในกิริยาประธานใน แต่ว่าประโยคนั้นผมก็มองว่ามันมันเป็นโครงสร้างประโยคเดียวกันมันแค่แยกองค์ประกอบของประธานออกมาจากหลายคนเป็นคนเดียวอย่างเงี้ยจากหลายๆคนกลายเป็นคนเดียว เป็นกลุ่มเดียว เดี๋ยวดูเรื่องนี้ก่อนคำว่ากิริยาประธานาในเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดย่อย ในอนาคต อันนี้ยังไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจครับสรุปก็คือต้องมีกิริยาอยู่หลัง หลักการคือมีต้องมีกิริยาอื่นอยู่หลังเสมอ ของพวกตัวนาทีปัจจัยเนี่ยต้องมีกิริยาอื่นอยู่หลังเสมอ เอาต่อมาครับธาตุที่มีหะอยู่หน้าแปลงยะกับหะที่สุดท้ายเป็นยะหะนะครับจริงๆมันต้องเป็นอะไรครับ หะ บวกยะ สุดท้ายเขาแปลงเป็น
ยะหะ
ยะหะมันออกเสียงไม่ได้มันก็เลยต้องเอายะมาไว้ยะเอาไว้ข้างหน้าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ มันผสมเสียงไม่ได้ก็แค่ มันเอาเสียงไม่ได้อะก็เลยนะปักไคหะกลายเป็นประคองแล้วอันนี้คหธาตุนี่คหธาตุคหธาตุตัวเก่งของเราเมื่อวันเราเราถกเถียงกันตั้งเยอะนี่แปลว่าประคองแล้ว อย่าแปลว่าถือรอบนะเออถือรอบก็ได้ เอาถือรอบก็ได้นะลองลองจินตนาการถึงการถือรอบๆมันก็คือประคอง ปักไคหะสันในหะผูกแล้วสังบทหน้า นะหะในความผูกนะครับนะหะ บวกยะเป็น ยะหะนะครับสันในหะ อารุหะ ขึ้นแล้ว อารุหะขึ้นแล้ว ต่อมาตวาเป็นสวาตวานะเป็นสวานะเฉพาะทิศธาตุเป็นทิศวาทิศวานะเห็นแล้ว ธาตุที่ประกอบด้วยปัจจัยสามตัวนี้คือตุนะตวานำหน้ากิริยาอาขยาตเป็นนิจเสมออันนี้เขาบอกเป็นกิริยาอาขยาตผมเสริมให้นะครับ นามกิจด้วยครับนำหน้านามกิจด้วย หรือนำหน้า ตะ ตุนะ ตะปวานะ ไม่ไม่ใช่ดิเขียนผิดดิอนิยะ ตัพพะ มานะ มานะโอเคครับเอาเท่านี้หลักๆมันนำหน้าได้หมดเลย มีคำถามอะไรไหม ในส่วนนี้ ไม่มี
ไม่มี
อ่าแต่จำไว้ครับ หนังสือเล่มนี้เขาบอกแค่หกข้อ ใช้จริงเยอะกว่านี้นะ ไปสังเกตเอาจากพจนานุกรมเอาเวลาแปลแล้วเจอคำว่าแล้วแล้วสงสัยเราหาไม่เจอว่ามันเป็นแล้วตัวไหนท่านก็ไปเปิดพจนานุกรมเสริมเอา ไอ้ส่วนที่ต้องจำก็จำเท่านี้พอ ส่วนที่จำได้หลังจากอ่านหนังสือเพิ่มก็ค่อยไปจำตอนนั้นเอา แค่แค่นี้ก็ปวดหัวพอให้จำอยู่แล้ว
ไม่รู้จะได้จำตอนไหน
ดังนั้นดังนั้นอย่าไปพูดว่าเท่านี้เท่านั้นอย่าอย่าไปพูดประโยคนี้ ห้ามภาษาบาลีห้ามพูดประโยคนี้มันไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ <laughs> มันใช้ไม่ได้เพราะบางทีพอไปถึงไปมันมีการพลิกแพลงเยอะพอมันมีการพลิกแพลงเยอะแล้วก็ เอ่อบางทีเนี่ยคำบางคำเนี่ย มีการใช้ไม่กี่ครั้งก็จริงกฎพวกนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กฎพวกนี้ใช้ได้อยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เอาว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอที่เราจะแปลหนังสือได้ เอาเพียงพอที่เราจะแปลหนังสือได้เพียงพอที่จะเราจะค้นคว้าต่อเองได้ ค้นคว้าต่อเองได้ก็คือกลายเป็นผู้มีบัณฑิตรู้ว่าต้องหาที่ไหนไม่เข้าใจอะไรตรงไหนค้นหาได้ ค้นหาได้ อ่ะโอเค อ่ะให้เบรกสักห้านาทีห้านาทีพอเนี่ยเพราะเดี๋ยววันนี้เริ่มบ่ายสอง